ดาวอังคารวิปริตเดินถอยหลังพักองศา ส่งผลกับชาวพิจิกโดยตรง แต่ทำแบบนี้จะอยู่รอดปลอดภัย และมีงานดีมีโชคและรวยมาก สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับ ยกให้เป็นคิวของชาวลัคนาพิจิกเลยนะครับ เพราะดาวอังคารนะครับ ที่จะเดินวิปริตเนี่ยครับเป็นดาวประจำตัวเราเลย เรียกว่าเป็นเจ้าภาพโดยตรงเลยครับ ก็เลยต้องรีบมาบอกกันเลยนะครับ จะได้รีบปรับตัวนะครับ หาทางแก้ว่าต้องทำเช่นไรถึงจะรอดและรวยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ และที่สำคัญครับ อาจารย์ก็จะบอกไทม์ไลน์แบบนี้เลยนะครับ ไทม์ไลน์แรกครับ 3 ตุลาคมครับนี่ครับนะแล้วก็เริ่มมนแล้วนะครับ มนเลยนะครับ ย้ายมาปุ๊บเดินผิดปกติเลย แล้วก็ถึงวันที่ 29 เสร็จแล้ววันที่ 30 ตุลาครับ พักองศาแล้วครับ วิปริตแน่นอนเลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ไว้เลยนะครับ ว่าช่วงตุลาคมน่ะเราจะต้องมีอะไรให้ตระเตรียมปรับตัวมากมายเลยนะครับ อย่างแรกครับ ดาวอังคารดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนมรณะครับ ซุ่มซ่ามอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องไม่ประมาทรอบคอบทำอะไรต้องมีแผนซ้อนแผนมีแผนสำรองเลยนะครับ บอกไว้ก่อนอย่าหัวร้อน อย่าใจร้อน อย่าทำอะไรเกินตัวนะครับ อย่าไปไฟกับคนอื่นนะครับ สงบเสงี่ยมเจียมตัวพูดน้อยน่ารักไว้ก่อน ยิ้มแย้มแจ่มใสอ่อนน้อมถ่อมตนครับ อันนี้คือทางรอดที่จะปลอดภัยและดีด้วยนะครับนะปกติแค่ดาวตกเรือนมรณะก็เป็นเรื่องแล้วนะครับ แต่อันนี้พักองศาอีกครับ โอ้โห เรียกว่าต้อง safe safe เลยนะครับ play safe ไว้ก่อน อังคารไปอยู่บ้านดาวพุธมักจะเกิดอะไรครับ วิวาทะทางคำพูด การสื่อสารโซเชียลออนไลน์ก็ต้องระมัดระวังครับ จะสื่ออะไรจะโพสอะไรนะครับ หรืองดโพสไปก่อนก็ได้ หรือจะพูดอะไรกับใครเนี่ย มีสติใครมายั่วโมโห อย่าไปมีเรื่องกับเขาครับ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องกันนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยเลยนะครับ 2 เรื่องสุขภาพเราครับโรคเก่ากำเริบพักของเก่าๆโรคเก่าๆอ่ะเคยเป็นโรคอะไรอยู่มักจะเป็นได้อีก ทางที่ดีก็ต้องฟิตเนสหรือออกกำลังกายนั่นเอง ดูแลสุขภาพ ทานอาหารที่ถูกหลักนะครับ ไม่ทานอาหารผิดสำแดง พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียดจนเกินไปนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้อยากจะฝากไว้ด้วยเลยนะ ช่วงเดือนตุลานะครับ แต่จริงๆเนี่ยอยู่ไปถึง 15-16 พฤศจิกายนเลยนะครับ ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับ จะทำอะไรในช่วงนี้นะ ต้องดูหน้าดูหลังให้ดีและยิ่งที่สำคัญคือดาวมฤตยูก็ยังเล็งกับเราอยู่นะครับ อันนี้ก็เลยอยากจะฝากนะมาฟังเห็นไหมถ้ามีทางแก้ก็จะบอกก่อนแล้วก็รอดก่อนเนี่ยครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วดาวอังคารก็พักไปจนถึงเนี่ยครับข้ามราศีกลับวันที่ 16 ครับ แล้วก็พักไปถึง 12 มกราปีหน้านะ อันนี้ข้ามปีเลยนะ2566 ครับเนี่ยเป็นสีเทาๆเลยครับพอหลัง 12 มกราก็มนต่อครับ ไปถึง 8 กุมภาเนี่ยก็ตีซะว่าพฤษภาพฤศจิกายนนะครับธันวามกรากุมภา 2-3 เดือนนะครับ ตรงนี้ เป็นจังหวะแต่ก็ดีอย่างหนึ่งครับได้ตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับเอาละครับ ราชาโชคแบบพักองศาแบบแปลกๆครับก็ถือว่ายังดีครับดีกว่าอยู่ในเรือนมรณะนะครับ นี่ครับมีโชคครับสำเร็จแบบฟุกๆก็คือมันไปกักเกณฑ์อะไรมากไม่ได้ครับเพราะเดินถอยหลังแต่สุดท้ายมันก็จะไปในเส้นทางที่จะพาเราไปสำเร็จเพราะฉะนั้นก็มุ่งมั่นทำต่อลุยต่อนะครับ นะช่วง 2-3 เดือนนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับดีไม่ดีคนรักเก่ากลับมาเพราะอะไรเพราะดาวไปอยู่ในเรือนปัตตานีคนรักคู่ครอง อะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูว่าเรายังชอบยังรักอยู่หรือเปล่านะครับ และที่สำคัญก็คือมีคนมีตำหนิมาครับแต่โอนไวครับ แล้วคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวเป็นม่ายลูกกำพร้าคนสู้ชีวิตต่างชาติอย่างใดอย่างหนึ่งประมาณนี้นะครับจะเข้ามาได้นะ และที่สำคัญพอเป็นราชาโชคคืออะไรเราจะได้รับผลประโยชน์ไง เช่นเขาโอนไวเขาใจดีเขาสายเปย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดเหตุการณ์นี้กับเราแต่ก็ไม่ต่อเนื่องนะครับเพราะเป็นปุปุปะปะให้บ้างไม่ให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็ต้องให้เข้าใจตรงกัน ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับนะหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่เก่าๆงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆอะไรเงี้ยเราก็ไปทำเถอะนะครับจะประสบความสำเร็จได้ดีกว่าของใหม่ๆช่วงนี้อย่าเพิ่งเปิดตัวอะไรเลยนะดูแล้วจะยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าอะไรที่เก่าๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่านะครับตรงนี้ และที่สำคัญก็คือ ให้ดูแลสุขภาพครับเพราะดาวนอกจากเป็นปุปุปะปะครึ่งๆกลางๆแล้วเนี่ย ก็ยังพักองศาถอยหลังอยู่ไงนะยาวนู่นแหละครับไปจนถึง8 กุมภาพันธ์แล้วครับเพราะนั้นจะเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆยังเป็นได้แต่จะเบากว่าช่วงที่ดาวตกมรณะคือเดือนตุลา แล้วก็อย่าขี้เกียจอังคารเป็นป่าเนี่ยมันจะขยันตามอารมณ์เนี่ยเมื่อฟังก่อนรู้ก่อนเราก็ใส่ต่อสิครับก็ดาวได้ราชาโชคทำครึ่งกลางๆยังได้ขนาดนี้ถ้าขยันเป็น2เท่า3เท่าล่ะโอ้โหรับรองได้ดิบได้ดีอย่างแน่นอนนะครับเพราะราชาโชคก็ช่วยมีผู้ชายมีบุรุษอุปถัมภ์ทำอะไรติดต่อกับผู้ชายไว้ก่อนนะครับผู้ชายเป็นจิ๊กซอว์เป็นสะพานเป็นคนกลางที่ทำให้เราประสบความสำเร็จครับต้องคิดตรงนี้เลยนะ หรือผู้หญิงก็ได้นะแต่ภาษีน้อยกว่าแตกต่างกันไม่เยอะครับประมาณ 10-20% ดีทั้งหมดทั้งเพศชายเพศหญิงแต่ถ้าเป็นชายได้ถ้าเลือกได้เป็นชายก็จะดีกว่าเช่นเราไปติดต่องานติดต่อราชการเราเลือกล็อกเป็นผู้ชายเลยอะไรเงี้ยจะทำให้เราเสร็จได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองก็แน่นอนก็เป็นปุปุปะปะนะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรแปลกๆเนี่ยเราก็ต้องเจอแต่ถ้าฟังแล้วเรารู้เราก็คลองสติครับเราก็จะผ่านได้นั่นเองนะครับตรงนี้ แล้วช็อตสุดท้ายครับดาวอังคารเดินหน้าแบบสุดๆไปเลยนี่เลข3สีแดงเลยครับ8 กุมภาพันธ์ถึง12 มีนาครับก็ร่วมเดือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้เดือนนิดๆเดือนกว่าๆโอ้โหจังหวะนี้แหละครับเต็มเหนียวไปเลยพี่ครับขยันสู้ลุยครับมีโชคก้อนโตโชคก้อนใหญ่นะครับสุขสมหวังทุกเรื่องเลยครับก็ตัวเองเป็นราชาโชคนึกก็เป็นพระราชาอยากซื้ออะไรต้องซื้อแม่บางทีไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเขาก็หามาอยากกินอะไรอยากได้อะไรอยากอยู่แบบไหนอยากมีอะไรมีบ้านมีรถมีโหมันมีได้ทุกอย่างแล้วยิ่งดาวเดินดีด้วยเล็งลัคนาด้วยจริงๆจะว่าไปแล้วก็เข้าเกณฑ์กีตะอุดมเกณฑ์อะไรอีกมากมาย แต่ถ้าอุดมเกณฑ์แล้วเดินหน้าเนี่ยมันจะดีอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้น8 กุมภาพันธ์ไปแล้วนี่ลั่นระฆังแห่งความรวยแห่งความสำเร็จครับบอกได้เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าฟังและทำตามนี้ไทม์ไลน์ตุลาพฤศจิกาธันวาคมกราคมกุมภาอย่าเพิ่งไปอะไรเยอะเห็นไหมแต่พอ8 กุมภาพันธ์ไปแล้วลุยให้สุดๆครับประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับนะนี่ก็เป็น ข้อสรุปนะให้ทุกท่านไปปฏิบัติตามและจะดีและจะรอดปลอดภัยร่ำรวยนะและถ้าใครที่ฟังแล้วอยากดูดวงอาจารย์เกตเทวาครับหลายคนอยากดูมากเลยครับไปฟังกันต่อนะครับจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรและต้องทำเช่นไรนะครับหรือใครอยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลซึ่งเป็นภาพดวงเราเองมีไว้บูชาแล้วดีอย่างไรไปฟังต่อได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ